สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งวิธีเย็บผ้าเทคนิคต่างๆนะคะ คลิปนี้ก็มาดูวิธีทำรังกระดุมง่ายๆ ด้วยจักรเย็บผ้า จักรหูหิ้วจักรเล็กนะคะ ซึ่งใครที่ มีใช้อยู่ยังไม่เคยทำรังกระดุมก็ มาฝึกทำกันดูนะคะ เป็นการทำรังกระดุมที่สวยเลยค่ะ ธรรมดาก็ไม่เคยใช้จักรเล็กทำรังกระดุมเหมือนกัน มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ซึ่ง ใหม่เหมือนกันค่ะสำหรับการเจาะกระดุมกับจักรเล็ก แต่ว่าพอใช้ไปก็ใช้ง่ายมากค่ะ สวยด้วยค่ะ มาดูวิธีการทำกันนะคะ สมมุติว่าเป็นสาบเสื้อนะคะ ก็เตรียมขนาดของกระดุมมานะคะ แล้วก็วางลงไปบนสาบเสื้อ แล้วก็กำหนดขนาด แล้วก็ระยะห่างในแต่ละเม็ดนะคะ แล้วก็ตีเส้นไว้นะคะ ในจุดที่จะทำรังกระดุม ซึ่งจะสาธิตกับด้ายอีกสีหนึ่งนะคะ จะได้เห็นเส้นชัด มาดูวิธีการใช้กันนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็ดีค่ะ ซึ่งก็เป็นจักรเล็กนะคะของซิงเกอร์ ซึ่งมาดูวิธีการใช้กันนะคะ จุดนี้จะมีตัวเลขบอกไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นระยะความถี่ห่างของรังกระดุมเราก็ปรับมานะคะ อาจจะ สอง สาม สี่ แล้วแต่ขนาดของกระดุมนะคะ แต่จะปรับที่สาม สามครึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ ให้เราปรับมาที่สัญลักษณ์ของการทำกระดุม แบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนตัวนี้ จะเป็นสัญลักษณ์ที่ว่า หนึ่ง สาม สอง สี่ มันจะมีอยู่สามตัวนะคะ ซึ่งจะมี ตัวที่ ด้านบนด้านล่างของรังกระดุมเวลาย้ำนะคะ แล้วก็ส่วนที่สองคือ ด้านซ้ายด้านฝา ข้างแรกเวลาใช้ก็เราก็จะใช้ตัวที่ หนึ่ง สาม จากหัวท้ายนะคะ ย้ำแล้วก็ในส่วนที่สองส่วนที่สี่ก็จะเป็นด้านของรังกระดุมซ้ายและฝา แล้วก็ปรับมาแบบนี้นะคะ จะมีเสียงดังกึก แล้วก็ พอย้ำหัวเสร็จ เราก็มาที่สอง ก็จะมีเสียงดังกึกอีก พอไปที่อีกจุดหนึ่ง ย้ำหัวย้ำท้าย เราก็ปรับมาที่สาม เสียงก็จะดังกึกนะคะ อีกด้านหนึ่ง พอย้ำอีกด้านหนึ่งเสร็จ เราก็ปรับมาที่สี่ ก็จะมีเสียงดังกึกนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วิธีใส่นะคะ ก็จะมีปุ่มเหล็กอยู่ค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วดันขึ้น ใส่ง่ายค่ะ ส่วนของด้ายก็สอดเข้าไปนะคะ ถ้าสังเกตก็จะเห็นในส่วนนี้นะคะ จะอยู่กึ่งกลาง ส่วนนี้ค่ะ เราก็วางไปนะคะ ก็กะให้อยู่ตรงกลางค่ะ ในส่วนที่เราทำเครื่องหมายไว้ แล้วก็ปรับมาที่หนึ่ง สามนะคะ ตัวกลางเลยค่ะ ส่วนนี้ จะย้ำก่อนนะคะ สักสี่ห้าครั้ง แล้วก็ ปรับอีกค่ะ มาที่เลขสอง ให้เสียงดังกึก จากจะทำรังกระดุมถอยหลังนะคะ เหยียบมอเตอร์เลยค่ะ ก็ไปถึงจุดที่กำหนดไว้นะคะ ก็ปรับมาที่ หมายเลขหนึ่ง สามอีกค่ะ ก็ย้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปรับไปที่หมายเลขสี่ ให้มีเสียงดังกึกนะคะ มันจะเข้าล็อก แล้วก็เย็บมาถึงจุดนี้นะคะ ก็ตัดด้ายออกมา ก็ผูกด้ายไว้ด้านบนด้านล่าง เย็บอีกครั้งนะคะ ในส่วนนี้ก็ปรับ ให้มีช่องอยู่นะคะ เพื่อที่จะวิ่งไปด้านหลังได้ ก็เย็บไปอีกค่ะ จุดที่กำหนดไว้ก็คือจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นรังกระดุมที่กำหนดไว้นะคะ จะมาร์กอยู่ แล้วก็วางลงไปที่จุดกึ่งกลางของจุดนี้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้อยู่นะคะ จะอยู่กึ่งกลาง แล้วเราก็ปรับไปที่หนึ่ง สาม ซึ่งจะอยู่ตรงกลางนะคะ ให้เส้นที่กำหนดไว้อยู่กึ่งกลางนะคะ แล้วก็เข็มก็ปักลง แล้วก็หมุนมาที่กึ่งกลางนะคะ หนึ่ง สาม แล้วก็หมุนมาที่หมายเลขสอง รังกระดุมก็จะเย็บไปเรื่อยๆ พอถึงจุดที่กำหนดไว้ก็หยุดนะคะ แล้วก็หมุนมาที่ หนึ่ง สาม อีกค่ะ ซึ่งจะอยู่กึ่งกลาง แล้วก็ย้ำท้าย แล้วก็มาที่หมายเลขสี่ เมื่อเย็บเสร็จก็จะได้รังกระดุมที่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ วิธีผ่านะคะ ก็ให้ใช้เข็มหมุดติดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ที่ล็อกผ้า กรีดไปที่ตรงกลางนะคะ ซึ่งถ้าไม่ใช้เข็มหมุด อาจจะทะลุเลยไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆกรีดไปที่กึ่งกลาง แล้วก็ดึงเข็มหมุดออก ก็จะได้เป็นรูๆแบบนี้นะคะ แล้วก็รูต่อไปเราก็มาติดเข็มหมุดไว้อีก เพื่อที่จะกันไว้นะคะ ไม่ให้ ที่ล็อกผ้า ดันทะลุไปเลยค่ะ แล้วก็กรีดลงไปอีก ซึ่งถ้าใครที่มีจักรอยู่ยังใช้ในส่วนนี้ไม่เป็นนะคะ ลองฝึกดูค่ะ ทำกระดุมได้สวยมาก คลิปนี้ก็เป็นวิธีการใช้จักรเล็กนะคะ ในการทำรังกระดุม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ